และเปิดแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากพวกเรา วันนี้เรามีเรื่องราวสุดพิเศษมาฝากนั่นคือรถถัง T ห้าสิบห้า เอ็ม รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ของไทย ที่รู้จักกันในชื่อเล่นว่า Missile Mama หรือ Missile Mama รถถังคันนี้ไม่ใช่แค่เครื่องจักรสงครามธรรมดาธรรมดาแต่มันเป็นสัญลักษณ์ของพลังทางทหาร และนวัตกรรมของไทย ที่กำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่สนใจเรื่องทหารหรือแค่ชอบเรียนรู้เรื่องยานยนต์สุดเท่คุณต้องห้ามพลาดคลิปนี้ เริ่มกันที่ประวัติกันก่อนรถถัง T ห้าสิบห้า มีต้นกำเนิดมาจากสหภาพโซเวียต และถูกนำมาใช้งานครั้งแรก ในช่วงปลายยุค หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา T ห้าสิบห้า กลายเป็นหนึ่งในรถถังที่ผลิตมากที่สุดในโลก และถูกใช้ในสงครามหลายแห่งทั่วโลกแต่สิ่งที่ทำให้ T ห้าสิบห้า เอ็ม ของไทยในปี สองพันยี่สิบหก โดดเด่น คือการที่ไทยนำแพลตฟอร์มคลาสสิกนี้มาปรับปรุงใหม่ จนกลายเป็นรถถังที่ทันสมัย ทรงพลังและปรับตัวเข้ากับสนามรบยุคใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยม เดิมทีไทยได้รับรถถัง T ห้าสิบห้า มาหลายคันเมื่อหลายสิบปีก่อน แต่เมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้าไปมากรถถังรุ่นเก่า ก็เริ่มล้าสมัย และต้องการการอัปเกรดครั้งใหญ่โครงการ T ห้าสิบห้า เอ็ม จึงเกิดขึ้นแทนที่ไทยจะทิ้งรถถังเหล่านี้ไปไทยกลับเลือกที่จะยกเครื่องใหม่หมด เพื่อทำให้มันยังคงมีบทบาทสำคัญในสนามรบสมัยใหม่ และนั่นก็คือที่มาของชื่อเล่น Missile Mama ชุดการอัปเกรด T ห้าสิบห้า เอ็ม เน้นไปที่ สาม เรื่องหลักคืออานุภาพการยิงความคล่องตัวและการป้องกันสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดคือการติดตั้งระบบมิสไซล์รุ่นใหม่ ที่ไม่ใช่แค่กระสุนปืนใหญ่ธรรมดาแต่เป็นมิสไซล์นำวิถีที่สามารถโจมตีรถถังศัตรูหุ้มเกราะหรือแม้แต่เฮลิคอปเตอร์บินต่ำได้อย่างแม่นยำ ซึ่งถือเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่จาก T ห้าสิบห้า รุ่นดั้งเดิมที่มีเพียงปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อย มิลลิเมตร และระบบเล็งแบบพื้นฐาน ระบบควบคุมการยิงของ T ห้าสิบห้า เอ็ม ก็ถูกอัปเกรดแบบยกเครื่องใหม่ มีทั้งคอมพิวเตอร์เล็งเป้าหมายระบบกล้องถ่ายภาพความร้อน และเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ทำให้ลูกเรือสามารถล็อกเป้าได้ทั้งกลางวันกลางคืน หรือแม้กระทั่งในสภาพอากาศแย่ๆ ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรบ และเพิ่มโอกาสรอดชีวิตเมื่อเจอกับศัตรูที่ทันสมัย ส่วนการป้องกัน T ห้าสิบห้า เอ็ม ก็จัดเต็มด้วยกรอบปฏิกิริยาเอเรอที่สามารถสกัดหรือลดแรงระเบิดจากมิสไซล์และกระสุนเจาะเกราะได้กรอบประเภทนี้ถือว่าจำเป็นอย่างมาก ในสนามรบยุคใหม่ ที่ภัยคุกคามไม่ได้มาจากรถถังด้วยกันเท่านั้นแต่ยังมาจากโดรนเฮลิคอปเตอร์โจมตีและจรวดพกพาเดอจึงช่วยให้ Missile Mama รับมือกับการโจมตีแล้ว เดินหน้าต่อได้เพิ่มความปลอดภัยให้ลูกเรือในทุกภารกิจ ด้านสมรรถนะการเคลื่อนที่ T ห้าสิบห้า เอ็ม ใช้เครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ ที่ให้กำลังมากขึ้นและประหยัดน้ำมันกว่าเดิม ทำให้มันเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นบนพื้นที่ขรุขระปีนเนินชันได้ดีกว่า และปฏิบัติการได้นานขึ้น โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงนอกจากนี้ระบบช่วงล่าง ก็ถูกเสริมความแข็งแรงเพื่อรองรับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นจากการติดตั้งเกราะและมิสไซล์โดยไม่สูญเสียความคล่องตัว ภายในรถถังเองก็มีการปรับปรุงเพื่อความสะดวกสบายและการสื่อสารลูกเรือ จะได้ใช้ระบบดิจิทัลแทนที่ปุ่มควบคุมแบบอนาล็อกเดิม ซึ่งงอช่วยให้การควบคุมง่ายขึ้น และการสื่อสารกับหน่วยบัญชาการทำได้รวดเร็วขึ้นแม้สิ่งนี้ จะไม่ดูล้ำเท่ามิสไซล์หรือเกราะแต่มันสำคัญต่อการวางแผนและเอาชนะคู่ต่อสู้ ที่น่าสนใจอีกอย่างคือการที่ไทยเลือกอัปเกรด T ห้าสิบห้า เอ็ม แทนที่จะซื้อรถถังใหม่หมด เป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดทางเศรษฐกิจ เพราะประหยัดงบประมาณมหาศาลและยืดอายุรถถังเดิม ให้สามารถใช้งานได้ต่อไปถือเป็นตัวอย่างที่ดีของการผสมผสานระหว่างประสิทธิภาพ และความคุ้มค่า ชื่อเล่น Missile Mama ก็สะท้อนถึงความรักและความภาคภูมิใจของทหารไทย ที่ใช้รถถังคันนี้สำหรับพวกเขา T ห้าสิบห้า เอ็ม ไม่ใช่แค่ยานเกราะแต่เป็นเพื่อนร่วมรบที่ได้รับการเสริมความแข็งแกร่ง เพื่อปกป้องชีวิต และช่วยให้ทำภารกิจสำเร็จ อีกประเด็นที่สำคัญคือบทบาทของ T ห้าสิบห้า เอ็ม ในแผนยุทธศาสตร์ของกองทัพไทย เมื่อไทย เดินหน้าปรับปรุงกำลังรบประเทศ ไม่ได้มุ่งเน้นเฉพาะการซื้ออาวุธใหม่ แต่ยังให้ความสำคัญกับการอัปเกรดยุทโธปกรณ์เดิมอย่าง T ห้าสิบห้า เอ็ม เพื่อสร้างความสมดุลระหว่างความทันสมัย และการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ ซึ่งช่วยให้กองทัพไทยมีความยืดหยุ่น และพร้อมรบโดยไม่ต้องใช้งบประมาณเกินตัว นอกจากนี้การอัปเกรด T ห้าสิบห้า เอ็ม ยังเป็นโอกาส ให้อุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทย ได้มีส่วนร่วมทั้งบริษัท และวิศวกรไทยมีบทบาทสำคัญในการพัฒนา และติดตั้งระบบต่างๆ ซึ่งช่วยยกระดับอุตสาหกรรมภายในประเทศและสร้างงานให้กับคนไทยอีกด้วย เมื่อมองไปข้างหน้า T ห้าสิบห้า เอ็ม Missile Mama จะยังคงเป็นส่วนสำคัญของหน่วยเกราะไทย ต่อไปอีกหลายปีมันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่านวัตกรรมไม่จำเป็นต้องเริ่มจากศูนย์เสมอไปแต่สามารถเริ่มจากการพัฒนาของเดิมให้ทรงพลังและทันสมัยกว่าเดิม ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆที่สนใจเรื่องเทคโนโลยีทหารได้ชมกันด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ จากเอโทกาก็กดติดตามพร้อมเปิดแจ้งเตือนเอาไว้เลยเรามีเนื้อหาสนุกๆอีกเพียบรอคุณอยู่ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าที่เอโทกา